ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาชมนะครับบรรยากาศ นะครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ ที่หนองคายนะครับ เบิ่งเอานะครับ ขี่ตะเวน นะครับเลี้ยวเห็นได้ไกลคือ ตัวเมืองหนองคายพี่น้องไฟมันหยาบอยู่ ตัวเมืองหนองคายนะครับ มายืนอยู่เลาะริมโขงนะครับอยู่ริมโขงยามมื้อเช้านี่อากาศ หนาว สุดขั้วนะครับ ประมาณสิบต้นๆนะครับสิบกว่าองศา ก็สิได้บรรยากาศแบบนี้แหละพี่น้องเนี่ย ตะเวนมัน สิขึ้นที่แรกก็สิเห็นชี้ตะเวนก่อนนะครับ สักพักหนึ่งก็สิเห็นเริ่มเห็นหน่วยมันนะครับเริ่มเห็นหน่วยมัน เนี่ยชี้ฟ้าพี่น้องเบิ่งเอา หาหาชมยากนะครับภาพแบบนี้นะครับ ภาพชี้ฟ้าแบบ ว่านะ นี่คือเมืองหนองคายนะครับเมืองหนองคาย โดนโดนเทียนะครับ มาชมบรรยากาศเทียหนึ่ง ส่วนเขาเจ้าบ้านอยู่แถวนั้นเขาเจ้าก็เบิ่งจนขี้คร้านนั่นล่ะเขาเจ้า ออกมาส่องเบิ่งเฮานะครับมาส่องเบิ่งเฮาว่าเฮา สิเบิ่งอิหยังนะครับสิเฮ็ดอิหยังนะครับ ที่เฮา บ่เคยเห็นเนาะบรรยากาศแบบนี้พากันเอิ้นกันโหวกเวกโหวกเวกนะครับออกมาเบิ่ง นะครับ เนี่ยยามมื้อเช้าเขาเจ้าก็สิขี่เรือไปหาปูหาปลานะครับ ตามวิถีเขาเจ้าน่ะนะครับ ตามวิถีเขาเจ้า ขี่สวนกันไปขี่สวนกันมาอย่างนี้พี่น้องจักเขาเจ้าไป เฮ็ดอิหยังนะครับบางเจ้าก็สิเป็นข้ามไป ฝั่งทางพุ่นมันไปหดผักนะครับหดผัก อืม มันมีเกาะเลยพี่น้องมีเกาะมีแก่งอยู่ทางซ้ายมือเรานี่มันสิเป็นเกาะเกาะหนึ่งนะครับ เขาเจ้าขี่เรือข้ามไปไปหดผัก พยายามดางยามเบ็ดเลยเบิ่งเนี่ยตะเวนเริ่มขึ้นแล้ว เนาะ สีแดง สดใสนะครับ สีแดงสดใส โอ้บรรยากาศดีพี่น้อง หาชมยากนะแบบนี้ผมว่า เบิ่งเอานะครับบ่รู้จักคำสิอธิบายนะครับต้องให้ภาพ ภาพเป็นคนอธิบายเอง นะครับ สวยงามพี่น้อง เนี่ยตะเวนเริ่มขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับ แดดแจ่มขึ้นแจ่มขึ้น นี่ก็ ที่บ้านเขาเจ้าสาน้ำเฮียนะครับกำลังสิออกไปหาปลาคือกันเลยก็ได้ นะครับเรือจอดเต็มตาฝั่งเลยพี่น้อง ว่ามันน้อยๆนี่เรือแถวนี้นะครับบักหลาย นะครับบักหลายลำนะครับพุ่นน่ะ ฝั่งพุ่นก็บักหลายนะครับฝั่งเกาะพุ่น ปลูกผักปลูกหญ้าเต็มไปหมด นะครับ ได้บรรยากาศนะครับได้บรรยากาศดูสิ ยามมื้อแลงก็หาแนวเย็นๆมานั่งกินนะครับไอศกรีมเย็นๆนั่งกินกัน ชม ตะเว็นตกดินอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ยามมื้อเช้าชมตะเว็นขึ้นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เริ่มขึ้นแล้ว ไทบ้านก็สิเริ่มออกหาปูหาปลาแล้วนะครับ เป็นวิถีชีวิตนะครับเป็นวิถีชีวิตของเขาเจ้าที่เขาเจ้าอยู่ฝั่งโขง แล้วเขาเจ้าเห็นจั่งซี้ซุมื้อ เราก็สากไปพ้อสากไปเห็น ก็อดใจบ่ได้นะครับที่จะมาฝากพี่ฝากน้อง เนาะ เอาถ้ามีโอกาสก็ ไปเบิ่งนะครับไปเบิ่ง หานอนอยู่นำโรงแรมนำรีสอร์ทนะแถวฝั่งโขงนะครับ มืดนะครับรีสอร์ท โรงแรมก็ว่างหลายนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาภาพสวยๆงามๆมาฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ